HR พัททุกสิทธิประโยชน์ของบุคลากร
แผนพัฒนารายบุคคล Individual Development Plan หรือ IDP ส่วนราชการมีหน้าที่ดำเนินการให้มีการเพิ่มพูนประสิทธิภาพ และเสริมสร้างแรงจูงใจแก่ข้าราชการพลเรือนสามัญ เพื่อให้ข้าราชการพลเรือนสามัญมีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม คุณภาพชีวิต มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติราชการ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ตามมาตรา 72 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2551 ค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจึงกำหนดให้ข้าราชการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล 1. เพื่อให้การพัฒนาบุคลากรเป็นไปอย่างมีระบบและต่อเนื่อง 2. สอดคล้องตามความต้องการในการพัฒนาของบุคลากร 3. ให้ได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ ทักษะ และสมรรถนะที่จำเป็นในการปฏิบัติงานตามตำแหน่งหน้าที่ 4. กรมสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการกำหนดหลักสูตร และวิธีการเพื่อพัฒนาบุคลากรกรม ให้ตรงกับความต้องการและความเหมาะสมต่อไปค่ะ โดยการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล Individual Development Plan หรือ IDP กำหนดให้หัวหน้าหน่วยงานจะต้องเป็นผู้กำกับดูแลเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในหน่วยงานให้เป็นไปตามแผน แต่หากไม่เป็นไปตามแผน ต้องดำเนินการติดตามและทบทวนแผนเพื่อปรับปรุงแผนให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตามความเหมาะสม ดังนั้น บุคลากรกรมต้องตระหนักถึงความสำคัญของการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล และต้องมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล Individual Development Plan หรือ IDP ค่ะ โดยหัวหน้าหน่วยงานควรจัดให้มีการประชุมภายในหน่วยงาน เพื่อให้ทราบขั้นตอนที่ถูกต้องในการจัดทำแผน และสามารถจัดทำแผนได้ตรงตามความต้องการ มีสมรรถนะเหมาะสม ตรงตามตำแหน่งหน้าที่ในการปฏิบัติงาน และสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของกรมค่ะ
ซึ่งกองการเจ้าหน้าที่ได้กำหนดหัวข้อวิชาความรู้ ทักษะและสมรรถนะที่ต้องการได้รับการพัฒนาเบื้องต้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับภารกิจของกรม เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาของบุคลากรกรม แบ่งออกเป็น 8 หมวดวิชา รวม 55 หัวข้อวิชา ประกอบด้วย ด้านคุ้มครองแรงงาน เช่นหัวข้อวิชา การออกคำสั่ง การดำเนินคดี การรับคำร้อง วินิจฉัยคำร้อง หรืออนุสัญญาด้านแรงงาน สำหรับด้านแรงงานสัมพันธ์ ก็เช่นหัวข้อ การเจรจาต่อรองไกล่เกลี่ย หรือการประนอมข้อพิพาท สำหรับด้านความปลอดภัยแรงงาน เช่นหัวข้อวิชา เทคนิคการตรวจความปลอดภัย หรือกฎกระทรวงเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆ และด้านพัฒนามาตรฐานแรงงาน เช่นหัวข้อ ข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย หรือการลงระบบออนไลน์ต่างๆของกรม ด้านนิติการ เช่นหัวข้อวิชา การสืบสวนสอบสวนคดีแรงงานและการตีความ หรือหัวข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกรม และด้านงานการเงินการคลัง เช่นระเบียบการบริหารการเงินการคลัง หรือหัวข้อระเบียบพัสดุ หรือการจัดทำระบบบัญชี สำหรับ2ด้านสุดท้าย ได้แก่ด้านสวัสดิการแรงงาน เช่นหัวข้อวิชา การส่งเสริมด้านสวัสดิการแรงงาน หรือหัวข้อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการ และด้านการพัฒนาสมรรถนะที่เกี่ยวข้อง เช่นหัวข้อ ระเบียบงานสารบรรณ การเขียนหนังสือราชการ หรือมนุษยสัมพันธ์ จิตวิทยาการสื่อสาร รวมถึงการเป็นวิทยากรมืออาชีพ และหัวข้อการจัดทำตัวชี้วัดรายบุคคล การประเมินผลการปฏิบัติราชการ หรือการบริหารค่าตอบแทน
ทั้งนี้บุคลากรกรมสามารถกำหนดหัวข้อวิชาที่เหมาะสม หรือเห็นว่ามีความจำเป็นต่อการเพิ่มพูนสมรรถนะและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานได้ค่ะ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 บุคลากรกรมทุกระดับต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรที่กรมกำหนด หรือสามารถพัฒนาตนเองตามช่องทางและวิธีการที่ตนเองสนใจ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะ สามารถนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน ให้เกิดประสิทธิผลและบรรลุเป้าหมายขององค์กรต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube กองการเจ้าหน้าที่ด้านล่างนี้นะครับ